สวัสดีครับ วันนี้พามากินโรตีที่ขายเป็น 20 ปีนะครับ นั่นคือโรตีป้าอ้อยครับ เป็นรถเข็นและก็โรตีใช้เตาถ่านด้วยนะครับ ที่นี่พัทลุงครับ ไม่ได้ใช้แป้นกี่บาทเนี่ย
10 บาทเนี่ย
10 บาทจ้า อร่อยแน่นอนของโรตีป้าอ้อยมาพัทลุงต้องกินร้านนี้นะจ๊ะ
ใส่ไข่
โรตีเตาถ่าน
ใส่ไข่ 20
เจ้าดั้งเดิม ใส่ไข่20 บาท หาได้แถวถนนปากแพรก ทุกวัน แม่ค้ายังสวยเหมือนเดิมนะครับ
เที่ยวอย่างไรนะ <laughs> หน้าร้านน้ำจีนว่าคงปลาแปล
หน้าร้านขนมจีนหัวโค้งปากแพรกนะครับ มากินได้เลย แป๊บเดียวเองครับพอเป็นใช้เตาถ่านนี่แป๊บเดียวเลย เนี่ยครับเตาถ่าน เจ้าแรกๆเลยนะครับ ของจังหวัดพัทลุง ผ่อนกี่หน่วยนี่บอย
ไอ้วัน70น้อยนี่
70 ลูกวันหนึ่งแป้ง2.5 กิโลครับ
3 โลไปไว้ท
3 กิโลนะครับ ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่
ำ ลูกใหญ่ลูกใหญ่เนี่ยแหละแบงนะ
ลูกใหญ่ครับแป้งอร่อยมากเลย ใครมาก็อย่าลืมมาด้วยกันนะครับ
นั่นแหละแต่ลูกใหญ่
แป้งอร่อยมาก โอ้ลูกใหญ่ด้วย ไม่ใช่ธรรมดาครับ ลูกใหญ่ด้วย
ก็ต้องโลกคืองั้นก็ทำแบบ70จริงนะ
ใช่เลยครับ2.5 โล70 ลูก
ไอ้นี่มันได้แค่ ไอ้นี่ต้อง3 โล เพราะว่าแป้งมันทำแป้งลูกใหญ่
เสร็จแล้ว ให้เวลานะครับ เสร็จแล้วครับ อร่อยแป๊บเดียว โรตีเตาถ่าน จังหวัดพัทลุง
นั่นไปตำนั่นลำปั๊มด้วยกันนะ โอ้ย
ใครติดต่อสั่งไป ขายในงานนะครับหรือว่าพาไปเลี้ยงที่งานนะครับ ก็ติดต่อได้ป้อยเบอร์อะไรป้อย
089 737 8206
อย่าลืมนะครับ ติดต่อไป จะให้ไป เลี้ยงในงานมีงานเลี้ยงนะครับ อย่าลืมติดต่อโรตีป้าอ้อย ติดต่อได้ที่ร้านหน้าร้านขนมจีนนะครับหัวโค้งปากแพรกจังหวัดพัทลุงนะครับ ได้แล้วครับราดไปเลย
เดี๋ยวนี่มันช่วย อันนี้ใส่นมอย่างเดียวใช่ไหม
ใส่นมหน่อยนึงใส่น้ำตาลหน่อยนึงอันนั้นอ๋อนั้น
ได้ยัง
ได้แล้ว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  โอเคเสร็จไปแล้วนะครับอย่าลืมโรตีป้าอ้อยนะครับมาอุดหนุนกันนะครับ